เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมหรือสีเลือกใช้นะครับ สวยด้วยถูกด้วยครับคันนี้ Nissan Almera ครับ รถ eco car รุ่นยอดนิยม คันนี้ขายเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเองไปขับกันหล่อๆได้เลยครับ 69,000 บาท ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนนะครับ รถก็สภาพดี เครื่องดีเกียร์ดีครับแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างแน่น เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษี 68 ประหยัดน้ำมันด้วยครับรุ่นนี้บอดี้ก็กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำๆครับ มีเครื่องเล่นเสียงด้วยภายในสมบูรณ์ไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรม สวยๆ ถูกๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่ศรีนครินทร์นะครับ สมุทรปราการ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย เกียร์ธรรมดาเข้าดีเข้าครบทุกเกียร์ เครื่องดีห้องเครื่องเดิมๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ